ลองนึกภาพเราเดินเข้าไปในพระวิหารอันเงียบสงบ เสียงก้าวเท้าดังก้องเล็กน้อย ก่อนสายตาจะหยุดที่พระพุทธรูปงดงาม ประทับนั่งบนบัลลังก์ดอกบัว ผ้าจีวรสีทองดั่งแสงอรุณ เมื่อเราพนมมือกราบ ภาพองค์พระเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นใจเรา ภายในเกิดคำถามว่า นี่คือรูปเคารพ หรือคือความจริงของตนเอง เราเคยยึดมั่นว่าตนจะต้องมีตัวตน มีกาย และใจเป็นของเรา แต่เมื่อเงยหน้ามององค์พระ เราเข้าใจว่าแค่รูปแบบ ภายนอกไม่ใช่ตัวเรา อนัตตา หรือการไม่มีตัวตนถาวร จึงไม่ขัดแย้งกับการเคารพพระพุทธรูป แต่กลับช่วยให้เราใช้สติพิจารณา รู้เท่าทันความคิด อย่าหลงยึดถือในกิเลส เหมือนเราเคารพพระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงธรรมะ เราก็เคารพตัวตนที่ไม่เที่ยง เพื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรารู้ว่าตนไม่ใช่ตัวตน เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง ย่อมเกิดใจสงบไม่หวั่นไหวต่อทุกสุขชั่วคราว นี่คือหนทางสู่ความนิพพานโดยแท้